ขาวก็ขาวแล้วเนี่ยอะไรขาวอ่ะนั้นเนี่ยมึงพูดที่เนี่ยเฮ้ยเขาเขาทำไฮไลท์เาตึงด้วยเขาทำไฮไลท์มาดำประกายหงอกเหี่ยวเต่งตึงเหรอเต่งหูดิเต่งนี่กระสูงสูงไงสูงกว่าจุกเขาหลามหน่อยเนี่ลิเกหรือหลักกิโลมาดูดิลิเกมีผายหัวเข่าแล้วคอเลยมั้ง เธอฮะทำไมขาสั้นนะขายาวซักนี่อีเหี้ยกูไม่ได้หมายถึงกางเกงอีกที้หนกูหมายถึงขามึงทำไมเันาะทำไมสั้นจังนี่ทำไรอ่ะเสี่ยงเพียคอยขาวไม่รู้จักเหรอแแบบเห็นยกขาขึ้นจะเยี่ยวโอ้ยเนี่ยอเนี้ยของมึงของกูเหรอใช่แล้วของมึงอ่ะของกูก็ไม่ต้องบอกอยู่แล้วโอ้โห นั่นนั่นเนอเลยนั่นนะโอ้โหลำไยเกษตรด้วยยังไงเอ้าลำไยลำปางเนี่ยเอเเนื้อหุ้มเม็ดอนี่ลำไยเกษตรเป็นยังไงเม็ดหุ้มเนื้อเอาเลยมึงเอาไปมึงเอาสิมึงเอาไปมึงเอาไปมึงเอไปไอ้อย่าดังอย่าดังกูก็เจะเกลยวว่าใครจะเอาพวกมึงดีเฮียไอ้เจ้าองเรอ ลลอันนี้ฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ยทำไมอึ่งอ่างออกแล้วเนี่ยเจริงจริงเลยขอบคุณแก้วศรษจริงเลยแม่ดอก <Hey! S 1> ดอกไม้ข,ข,ขอร้องเพลงเกีียวได้ไหมครับได้ครับผมอีดอก,แม,ดอกแม่ดอกคะ่ะอ,อตกใจตกใจครับแม่ดอกสนกุกบานชา้าง ไอ้เหี้ยคนดูรู้เลยไอ้เที่ยงหัวแม่เดี๋ยวรูปร่างไอ้เหี้ยไม่ไม่พ้นกูเลยอย่าลืมว่ามีปัญหาชอบชอบพ่อกับแม่เล่นกันไม่รูกชอบครับตกใจทำไมเนี่ยก็ยังไม่คุ้นกับมึงสักทีอ่ะยู่กันมาไม่รู้กี่ปีเป็นกี่ปีแล้วโอบครั้เป็นไงเอาผละเดี๋ยวกันสวัสดี่ค้า เอะะะะงนุ่นยาดานางเอกเสนละมุนคนสวยวัดบางซ้ายในเพอบางซ้ายจังหวัดมณฑลศรีสุยาวันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองห้าหกเจ็ดสอง